พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นทาง อำเภอบรบือนะครับมาเบิง มาหาเลือกควายเผือกนะครับ ควายทอง พี่น้องเฮามีหลายตัวหลายแบบให้พี่น้องได้เลือกนะครับเทิงดำเทิงดอนล่ะพี่น้องเฮามาเบิ่งบรรยากาศนะครับยามเช้าป๊าดแปลงหญ้าเพิ่นแม่พี่น้องเฮาสะออนนะครับหญ้าในหญ้าผสม หญ้าขนนะครับย่างงามพี่น้องครับเบิ่งเลี้ยงธรรมชาตินะครับอยู่นี่ โอ้แน่นอนขนาด มาหุ่นจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม บ่าวแกงครับ
ครับ
บ้านโคกกองตำบลวังชัยอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผม
มีนี่มีอยู่6รายการครับ
6รายการ
มีตัวผู้ล่อตัวหนึ่งครับฝากติดตามด้วยครับถ่ายคลิป
ตัวสุดท้ายเนาะ
ครับผมผู้ล่อลูกท้องแท้ครับ
ลูกเจ้าทองแท้
ครับมีรางวัลติดตัวตัวหนึ่งอย่างหนึ่งครับ
โอ้
มีถ้วยรางวัลนะครับ
อ๋อคือเป็นควายสายประกวดเนาะ
ครับควายสายประกวดนะครับมีติดรางวัลในตำบลไหมครับชนะในตำบลมา
อ๋อคือเฮาเป็นงานภายใน
งานภายในตำบลครับ
นี่นะครับ พี่น้องเฮา
ก็มีควายดอนอยู่ประมาณมีควายดอน2ควายดำประมาณ3แม่ครับ
ครับผม
ประมาณนี้นะครับ
เอาเบอร์โทรเบอร์ต่อนะครับ
เบอร์โทร 0989414824 เป็นถึงเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับผม
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เนาะ
0926302280ครับถึงเบอร์โทรเบอร์ไลน์คือกันครับ
โอ้สองเบอร์ตินี่
ครับแมน ครับผมแต่ว่ากับเบอร์หลักๆก็คือ 0989414824นั่นแหละครับผมให้ไอ้ขึ้นให้เบอร์นั่นครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับได้ได้ลงท้าย24เนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเบอร์ลงท้าย24ขึ้นเนาะ
ครับเอาเบอร์เดียวก็ได้ไอ้
นี่นะครับ ตัวแรกแหกมันมาเลยรายละเอียดที่กินยาดีใช่ไหม
แม่สาวครับ
เป็นควายแม่สาวเนาะ
ครับสาว สูง130ครับฟันคู่หนึ่ง พร้อมผสมละไอ้ พร้อมผสม
สู ง130
30ครับผมประมาณนี้บวก
เป็นแม่สาวพร้อมผสม
ครับผม
ฟันแท้ขึ้นแล้วเนาะ
คู่หนึ่งครับ
คู่หนึ่งเนาะ
ครับผม
เปิดไลฟ์มาได้ครับตัวนี้
เปิดไว้39,000ครับ ต่อรองได้
เบาๆพี่น้องเฮา39,000นะครับเป็นราคาเปิดราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นี่นะครับเป็นควายเผือก
เผือกชมพูนะครับเนี่ยคือเดี๋ยวเบิ้ง เดี๋ยวไป
เพิ่นเอิ้นว่าเผือกหยังบ่เนาะเผือกฝ่ายจริงเหรอ
เผือกชมพูครับฝ่ายมันจะออกเหลืองๆนะ
เจ้
ครับ มันว่าเดี๋ยวเขาเสียกเขาหู หูดีครับหูดี
หูเชื่องเนาะครับเนาะ
ครับหูเชียงดี
แต่ว่ากินยานี่พี่น้องเฮาโอ้แน่นอนขนาดนะครับเบิ่งแน่
39,000กับต่อรองกันได้เลยครับบ่แม่นว่ามัน
เป็นราคาห้องเนาะ
แม่นครับมันมีราคา <coughs> หม่องเอาอยู่ครับ
บัดนี้เฮา
ส่
39,000นี่เฮาส่งฮอดไกลปานใดครับนี่
งทั่วอีสานนะครับ
ทั่วอีสานเนาะ
ครับผม
นี่นะครับเพิ่นส่งให้ทั่วภาคอีสานเด้อพี่น้องเด้อ
ก็จะบ่เกิน300โลติหือทั่วอีสานไหม
บ่
<laughs> 200เมียนี่ล่ะเหลียวเบิ่ง
แมน
ครับเพิ่นห่วงหญ้าครับ
ไปพ่อได้อยู่ดอกไปกับต่างไปเที่ยวนำ
ครับ ไปเที่ยวไปเรียนน้ำ
นี่ ครับ
ยืนไปเพิ่นเบิ่งกันนะโดนยืนเป็นบ่นี่ครับ นะครับให้เบิ่ง
งามพี่น้องเฮาถือว่างามนะครับต้นตัวลำคิง
เพิ่นนั่นเพิ่นก็บ่นิ่งมาได้ดอกเพราะมันแดดร้อนเนาะ
มันหิวหญ้านำเด้
ครับมันหิวหญ้าว่านี่กินหยังอยู่เด้ครับนี่แต่มื้อเช้านี่
ครับเอาปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเล่มหญ้าเลยโอ้ควายกินหญ้าดีพี่น้องเฮาเบิ่งแต่ละตัวพุ่นน่ะ
มัน
ว่าแต่เสียกหลุดมือมันถ้ากินอย่างเดียวนะครับเบิ่งเนี่ย
ครับ
โอ้เป็นตะเลียงไงพี่น้องเฮา
เล็บกะแก้วอยู่ครับผมเล็บดี
เป็นควาย
จมูกบ่มีกะนะครับเนี่ยครับตามเบิ่งบ่มี ครับ
ถือว่าเป็นเผือกที่ก็งามเนาะในระดับหนึ่งแต่ว่าหางบ่ก็บ่ถือว่าเป็นควายสูง
ครับ ครับห้อง
แต่ว่าก็ราคาก็แค่39,000พี่น้องเฮาผู้ใดอยากได้ไปผสมอยากได้พอใดก็ผสมนะครับ
ครับมันกะ ครับ
อยากได้พอโกเมืองเพชรก็ผสมอยากได้กล้องสยามก็ผสมพี่น้องเฮา
ครับ
เนี่ยเอาควายเผือกใส่ให้มันพัฒนาให้เป็นควายเผือกใหญ่นะครับ
ครับ
อันนี้เพิ่นก็น้อยอยู่พี่น้องเฮาแต่ว่าราคาก็ถือว่าเกษตรกรก็จับต้องได้นะครับ
ครับ30,000ครับแม่น
39,000ส่งฟรีให้พร้อมทั่วอีสาน
ครับผมมันก็
ต่อรองได้อีกเด้พี่น้องนี่
ต่อรองได้ครับแม่น
นะครับถ้าอยู่ไกลก็ต่อได้หลายถ้าอยู่ไกลก็คุยกันไหมนะครับ งามเด้พี่น้องเฮาถือว่าได้ด้วยการเลยครับนี่ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งเผือกตัวที่สองพี่น้องเฮาโอ้ตัวนี้อ้วนนะครับถ่ายดีตัวนี้ งามเลยพี่น้องเฮาตัวนี้ รายละเอียดเป็นไงครับตัวนี้
ตัวนี้ ท้องครับไอ้
เป็นควายทองเนาะ
ครับผม
เผือกทองสูงเท่าไหร่ครับนี่
133ครับ
133ทองก็พอได้เนาะ
ครับ โก้เมืองเพชรครับ
ตัวนี้ผสมโกเมืองเพชรไว้ทองได้เดือนก่อน
ท้องครับประกันท้องนะครับ
ทองเดือนเหรอครับ
2 เดือนครับ
2 เดือนประกันทองเนาะ
ครับ ครับ
ตรวจแล้วเนาะ
ครับ
ตรวจแล้วเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับทองกับพอโกเมืองเพชรนะครับ โอ้ลูกแรกจริงเหรอนี่
ลูกแรกในท้องครับ
อ๋อทองแรกเป็นสาวทองแรกเนาะ
ครับผม
โอ้เนื้อหนังดีพี่น้องครับเนื้อหนังดีเลยหน้าตาดีหัวโหนกตัวนี้งามพี่น้องครับ โค่นเขาใหญ่ พูดนะ หัวโหนกดีโอ้ยแต่ละตัวกินหญ้าอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ
หญ้าบ่มีได้นี่มันก็เหี่ยนเล็มๆไป
แต่ว่ากินหญ้าดีแท้พี่น้องครับนี่
เดี๋ยวผมจับยืนก่อน
เอาจับให้ยืนให้พี่น้องเบิ่ง
เพิ่นเบิ่งว่ามันฮู้มันเชื่องส่ำใดนะ ตัวนี้ 133 ครับ
133 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ
ว่าแม่นสิลดลงเลยติ จักเซนแล้วติ มันท้องไหม มันคืออ้วนๆ ขึ้นซะนี่
อ้วนเด้เนาะ
ครับ เพราะผมสมมื้อนั้น ผมสมปล่อยไว้ ผมบอกว่าคิดว่ามันสิติดนะ
อันนี้ผสมของเฮาบ่นี่
ครับ
โอ้ เพิ่นผสมโก้เมืองเพชรเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
รับรองครับ ออกมาเป็นควายดอนแน่นอนครับ ควายตัวนี้
<laughs>
บ่ออกเป็นอย่างอื่นแท้ๆ ล่ะ
เออ
อีหลีครับ
พูดนะพี่น้องเฮา
คันออกเป็นดำก็สิฮอดปู่ฮอดย่ามันพุ้นละ
ห่วย มันบ่ค่อยดำดอก
บ่ดำดอก เพราะว่าพ่อมันดอน แม่นก็ดอนครับ
โก้เมืองเพชรพี่น้องเฮาในท้อง
ประกันท้องครับ
จักบาทบ่นี่
ตัวนี้ 49,000 ครับ
49,000 พี่น้องเฮา
เนี่ยเบิ่งยืนงามๆ กันเลย
ตัวนี้ได้สองหัวใจเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ
ยืนเป็นอยู่ตัวนี้
อ่างดีครับ เลิกดีควายตัวนี้ ถือว่าได้นะ
ถอยหลังกันนะลงมา
พูดนะ
ถอยหลังอีกครั้งหนึ่ง
นี่เป็นไงพี่น้องเฮา
นี่
งามไหมเด้อครับ ควายตัวนี้งามอยู่ งามอยู่
เบิ่งกับหัวบักงี้นี่ หัวซ้ำ
เนาะ ตาโปดีเนาะ เบิ่งเลยนะครับ
ผมสิกอดคอมันก็ได้เด้อ นี่
ก้นเขาอย่าง
เดี๋ยวจะสิขึ้น ก็ว่ามันฮู้ครับ มันสิขึ้นขี่ก็ได้ดอก คือคิดว่านะ
แต่ว่าห้องบ่ขี่เทียนบ่
บ่ครับ เพราะว่าคันเอาลูกเอาหยังขี่ก็สิได้ยินละ
แม่นอยู่
สิลองขึ้นเบิ่งซะบ่
<laughs> โอ้ แน่นอนดีพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับ ปั้นขี่ง่ายดี
ตัวนี้มัน ตัวนี้มันสิออกเหลืองๆ แน่ดอกผมว่า ก็จะว่าชมพูละ
พัวหางหลายเด้ตัวนี้เนาะ
ครับ
พัวหางหลายอยู่ ถ่ายพี่น้องเบิ่งถ่ายเบิ่งหางนะครับ ตัวนี้ไล่ดีพี่น้องเฮา เอิกก็กว้างดี
ท้องแรกพร้อมไหมครับ ท้องแรก ถือว่าท้องสองมันสิบ่ได้ 35 อยู่บ่
แขวมันหล่นไปนี่
ได้คู่หนึ่ง
ได้แขวคู่หนึ่งเนาะ
ครับผม คู่หนึ่งคือกัน
ได้แขวคู่หนึ่งคือกัน อายุไล่เลี่ยกัน แต่ว่าตัวนี้ท้องแล้วพี่น้องเฮานะครับ 2 เดือนกับโก้เมืองเพชร ราคา
49,000 ครับ
49,000 บาท ส่งฟรีทั่วอีสานพี่น้องเฮา
ครับผม ฮู้ดีครับ
อยู่นี่
ประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ อยู่นี่ครับ
ประกันตำหนิทุกอย่าง
คันมีตำหนิสิบอกนะครับ ควายตัวใดเป็นจังไดสิบอกครับ
นี่นะครับ มา บ่าวแจ้งจัดให้เรียบร้อยแล้วสองตัวพี่น้องเฮา
ครับผม
ควายเผือก
ครับ มันเป็นตาซื้อครับยามนี่
เนาะ เพราะว่า มันถืกเนาะ
มันถืกแฮงโพดครับ กับไป
ถืกแฮงโพด
แต่กี้ผมก็ไปซื้อนำสนามซ้ำนี่ก็สิว่า 60,000 กว่าพุ้นติ
พูดแล้ว
มันคันว่ามันท้องแล้วนะ แต่มันบ่ทันท้องก็ประมาณ 40,000 กว่า 50,000 พุ้นเด้อ
อันนี้มันได้ท้องพร้อมเนาะ
ครับ แม่น
ก็แค่ 49,000 เนาะ
แม่น 49,000 ก็ต่อได้อีกนะ
ต่อได้อีก แล้วก็ส่งให้พร้อม
แม่นครับ มันบ่ได้
ถ้าเอาอยู่หน้าบ้านเลยนี่
แม่นครับ
โอ้ งามดีพี่น้อง
ประกันตำหนิทุกอย่าง
ถือว่างามอยู่ ถือว่าได้อยู่นะครับ
มันสิออกเหลืองๆ อยู่ดอกครับ ควายตัวนี้สิเป็นเปลือกฝ้ายคิดว่า เพราะว่ามันหัวมันเหลืองนะ ยืนดีๆ
นี่นะครับ
ยืน ยืนงาม
คนมักควายดอนเป็นชีวิตจิตใจนะครับ
ผมมักเด้ ควายดำผมอยู่ทางล่างกัน เซิงควายดอนเบิดครับ ทุกตัว
เซิงฮอดมูลาหั่นบ่
มูลากับเซิง
แม่มูลาสูง 150 ก็ทับควายดอนบ่
กับของผมอยู่หั่น แต่ควายดอนเบิด ผมเป็นชีวิตจิตใจนะ ผมเห็นควายดอนอยู่ไสบ่ได้เด้อ
มัก มักมันครับ
ครับ แม่น เห็นอยู่ไสบ่ได้ แม่นว่าดอน ดอนอยากบ่งามกับว่างามไหมครับ มันคนอื่นว่าบ่งามดอกแต่ว่าผมว่างามอะมันงามของผมนะ
เอาพี่น้องเฮานะครับ เป็นความมักส่วนบุคคลพี่น้องครับ
ครับ
บ่ว่ากันพี่น้องเฮานี่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าใส่ได้เนาะ
โอ้ยบ่ใส่ได้บ่เอามาดิ
แม่นบ่
<laughs> บ่ใส่ได้ก็เอาไป
พวกนี้พี่น้องเฮา
เอาทิ่มมาละ
หัวโหนกดีนะครับไล่กวางดี
โอ้มันขันบ่ซื้อซ้ำนี่จักสิซื้อซ้ำใดแม่คุ้ยแม่มันงามสุกตัวหลาที่ผมจับมาผมว่ามันผ่านตาเซียนอยู่ดอกเหมือนนี่
เหมือนนะ <laughs> ไปเอาเขาห่มเอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ้งควายดำพี่น้องเฮาบาดนี้นี่นะครับ โอ้ตัวนี้เนื้อหนังดีต้นตัวลำชิงถือว่าได้
ครับ
พูดนะ
ตัวนี้เป็นควายลูกที่สองในท้องครับเพิ่งผสมไปได้30มื้อครับก่อนสิผสมกับตรวจระบบสืบพันธุ์อิหยังแล้วนะครับผม
ลูกที่สอง
คือควายตัวนี้นะว่าบอกตรงๆนะครับเพราะว่าเพิ่นเจ้าของเพิ่นนะเสื่องหลอดบ่ติดนะ
ครับ
ก็คือผมไปเห็นอยู่คอกผมมักของเพิ่น
ครับ
ผมก็เลยซื้อมาตรวจระบบสืบพันธุ์ตรวจหยังเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ครับก็เลยว่ามันระบบสืบพันธุ์ดี
ครับ
ครับมีคลิประบบสืบพันธุ์ให้เบิ่ง
อ๋อแล้ววันนี้เขาผสมตัวอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้ผสมควายผูดอนครับของปลัดต่อยอยู่บ้านนี่ครับ
อ๋อเข้าโค้มตัวเนาะ
ครับโคมโตได้30มื้อพอดีครับมื้อนี้
ได้ 30 มือพอดีโค้มตัวด้วยพี่น้องเด้อนะครับโค้มตัวควายเผือกดอน
ครับมื้อนี้เลยล่ะ 30มื้อ ครับ
ของพี่ปลัดอยู่บอระบือเฮานี่ล่ะพี่น้องเฮา
ครับ
นี่นะครับ
ลูกตัวนั้นมันเป็นลูกแก้วขวัญครับควายดอนตัวนั้นสูงประมาณ
ควายผูตัวนั้นเนาะ
150กว่า60นี่แหละ
เอายืนขวางแดดไปนะครับยืนขวางแดดเลย
คือผมว่ามันผมมักของเพิ่นนะ
ครับ
ก็เลยว่ามาเปิดแบงลองมึงครับเพื่อพี่น้องมักน้ำ
มันสูงเท่าไหร่ครับนี่
140บวกลบเส้นหนึ่งครับ
เอาเป็นว่า139ว่าขาดเนาะ
ครับแม่น
139ว่าขาดพี่น้องเฮานะครับตัวนี้เพิ่นผสมควายเผือกนะครับเป็นสายของแก้วยังก่อน
อยู่นี่ไปแล้ว แก้วขวัญแก้ว
เป็นสายของแก้วขวัญเนาะ
ครับแม่น
นี่นะครับเบิ่งเอาเลยลำตัวยาวตัวนี้พี่น้องครับปานไม่หยังบุปานรถไฟบุละ
ครับ
นะครับหางเลือกหางลามดีต้นตัวลำชิ่งดีเขาคงเขาข้อถือว่าได้นะครับ
ครับ
ลูกที่สองในท้อง
ครับลูกสองในท้องครับถ้าติดครับแต่ว่าก็
ถ้าติดเนาะ เป็นควายเผือกเด้อพี่น้องเด้อ
ประกันระบบสืบพันธุ์ให้ครับ
ประกันระบบสืบพันธุ์ให้หลายบันไดบันนี้อยากได้
ครับรับประกัน เปิดไว้49,000ครับต่อรองได้
49,000
ต่อรองได้ครับ
ควายสูง139บ่ขาดเนาะ
ครับแม่น
นี่นะครับเป็นต้นตัวลำชิงถือว่าดีเอาหมุนไปนะครับผมเบิ่งถ่ายเพิ่นไปหางดีเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้หางหลายนะครับ
แม่น พูดไทยครับ
พูดนะถ่ายเพิ่น
เบื้องหลังหมดหลังนี่ปูเสียนอนได้พุ่นละ
<laughs> เบิ่งเลยพี่น้องเฮาพูดนะครับ
ครับ แต่ว่าผมกับผสมโตไปแล้วแต่ว่าจักกี่ติดบ่ติดนะครับแต่ว่าผมกับประกันมดลูกให้ครับผมครับคือเอาคลิปนั้นผมส่งให้หมอแถวแถวบ้านบ้านคนที่อยากได้นะ
หน้าเขาดี โอ้ ครับ
ให้เพิ่นเบิ่งก่อนก็ได้เพราะว่ามันปีกซ้ายปีกขวาดีหมดทั้งสองครับ
อ๋อ
ครับ บ่มีซีด บ่มีอิหยังจักแนวครับ
ครับ อันนี้คือ
ก่อนที่ผมสิผสมเด้ อ๋อ แต่ว่าผมก็ใส่ไปแล้วล่ะ
ครับ นี่นะครับ เรียบร้อย เพิ่นผสมควายเผือกไว้พี่น้องเฮาตัวนี้
ครับ แต่ว่าใส่โตเลยครับ
ต้นดี เพิ่นใส่ให้จักดอกเนาะ
ใส่สามดอกเลย
สามดอกเลย ขึ้นสามรอบเลยเนาะ
ขึ้นสามรอบครับ มีคลิปมัดเซิงสามเทื่อพุ่นล่ะ
โอ้ มีคลิปให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ มีคลิปการผสมให้พร้อม มีคลิปการตรวจระบบสืบพันธุ์ให้พร้อม
ครับ แม่น
นี่นะครับ
49,000 ครับ ต่อรองได้
9,000 พี่น้องเฮา ตำหนิแนวอื่นบ่มีเนาะ
บ่มีครับผม บ่มีตำหนิ
ภายนอกบ่มีพี่น้องเฮา ต้นตัวลำคิงดีพร้อมนะครับ เบิ่งพุ้นน่ะ หางนี่ โอ้ ปานม้าพี่น้องครับ
คันหม่องสิติก็สิติว่าเล็บมันยาวจักหน่อย
เล็บน้อยหนึ่ง
มันมีเล็บข้างนั่นแหละครับที่มันยาว
เล็บขี้ เล็บขี้ข้างเดียวเนาะ
ครับ คันมันว่าเอามีดโต้สับออกก็สิได้อยู่นั่นน่ะ ผมแม่งบ้านสับ ผมมัน คันมันผมสับ แต่ก็ผมก็สับเองเด้
เด้ เฮ็ดเป็นพร้อมติ
เอามือ เอานี่แล้วก็ลูบเล่นๆ มันไปจังซี่ก็เอามีดโต้สักลงซี่แล้วก็แล้วเลยเด้
เด้
โอ้ย บ่เป็นหยังครับ
แม่นบ่
บ่เป็นหยัง
โอ้
ผมเฮ็ดหลายตัวเด้ ควายที่ว่ามันขันมันฮู้เด้เนี่ย แต่ว่า ครับ มันก็ฮู้อยู่แม่นี่ ผมบ่ได้เฮ็ด
อ๋อ ตัวนี้คือเฮาบ่ทันได้แต่งซื่อเนาะ
ครับ แต่ว่าผมอยากให้พี่น้องเอาไป
นี่เล็บข้างนี้มันขี้น้อยหนึ่งพี่น้องเฮานะครับเล็บหน้าบ่ขี้
เอาไปให้ เอาไปให้หมอเพิ่นแต่งซะเพียง มันสิบ่งามทอดอันคนเฮ็ดดอก ผมเฮ็ดมันก็สิว่า โอ้ย มันบ่งามตัวน่ะ
โอ้ ต้นโตดีพี่น้องเฮา ไปเข้าคอกไปเบิ่งตัวใหม่เฮา
ไป
มาพี่น้องครับ บัดนี้มาเบิ่งตัวที่สี่นะครับ มาเข้าโหมดควายท้องพี่น้องเฮา ควายดำ
นี่สูงใหญ่
นะครับ รายละเอียดเป็นไงครับตัวนี้
อันนี้เป็นควายท้องไม้ประมาณ 8 เดือนครับ ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองกับเจ้าไม้
ครับ สูง 143 บวกลบเซนหนึ่งครับ
143 เด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าท้องเพิ่นแก่ครับ ผมบวกลบไปเซนหนึ่งก่อน
บวกลบเซนหนึ่งเนาะ แต่ว่า 42 บ่ขาดเนาะ
42 บ่ขาดครับ
42 บ่ขาดเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ เป็นควายลูกที่สองในท้อง เพิ่นผสมเจ้าไม้ไว้ได้ 8 เดือนนะครับ หลายปานใดครับราคาเพิ่น
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 79,000 ครับ
79,000 บาท
ครับ
เป็นราคาเปิดราคาฮ้องพี่น้องเฮา
มันเป็นควายผมเลี้ยงอยู่กับคอกแต่โดนนั่นเด้ ครับ บ่อยากขายดอก แต่ว่าอยากลองแบ่งเบิ่งซื่อดอก
ตัวนี้คือประวัติเพิ่นชัดเจน
ประวัตินี่คือมีแม่ เห็นแม่
ครับ
แม่เกิดจากแม่ 140
เกิดตัวนี้เนี่ยเกิดจากแม่ 140
เกิดจากพ่อรับจ้าง
เกิดจากพ่อรับจ้าง
นำบ้านครับ พ่อที่ว่าเขาแก่ทับนี่แหม
แต่ว่าเป็นควายก็สิเป็นควายสมัยตะกี้เนาะ
ครับ ควายสมัยเก่า
ควายสมัยเก่า เป็นควายผู้เฒ่าเก่าโบราณนะครับ ตัวนี้นะครับ
พ่อมันก็สิบ่ทันใหญ่ดอก วางซั่นโลด พ่อมันก็สิ 145 50 ไปนี่ละ
ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าก็ถือว่าใหญ่เด้ตัวนี้เนาะ 143 ไหม ลูกสองคาท้องไหม
ครับ
เบิ่งท้ายเบิ่งหางนะครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บ
มันเกะลันอ่ะเด้ ตะกี้มันถ่ายเต็มกว่านี้อยู่ มันเริ่มแบบลันแน่อยู่ดอก เดี๋ยวเบิ่ง
8 เดือนแล้ว
ครับ
นี่นะครับ
เบิ่งเหง้าคอ เป็นเหง้าคอครับ ก็ค่อยถือคุณเนาะ เหง้าคอมันใหญ่เลยครับ
ขนาดบ่อ้วนนี่เนาะ ถือว่าบ่อ้วนนี่เนาะ
บ่อ้วนครับ ควายผม
เป็นควายผู้เฒ่าเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตเบิ่งหยังนะครับ สังเกตเบิ่งเข้ากับหมากวินนะครับ หมากบินท่อ PVC นะ
นี่แหละ ผมได้มานำเพิ่นนะครับ
แบบนี้เลยเห็นบ่
แม่น ได้มาจังซี่ก็อยู่จังซี่เลย
นี่นะครับพี่น้อง
กะฮู้ดีเด้ครับ
ได้ต้นตัวลำชิงยาวนะครับ ได้ยาวดี แล้วก็ในท้องเพิ่นเป็นเจ้าไมค์นำ
ครับ
นี่พี่น้องเฮาเบิ่งพุ้น หางก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แข้งขาเล็บๆ ถือว่าใช้ได้ จักบาทก่อ
79,000 ครับ
79,000 บาท เป็นราคาเปิดราคาฮ้อง
ครับ
ก็ต่อรองได้อยู่เนาะครับเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งหน้าตา เบิ่งทางเขาเพิ่น เบิ่งอัตลักษณ์
นี่ครับ นี่ครับ เกิดจากพ่อรับจ้างแท้ๆ ครับ แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าพ่อเพิ่นเป็นสายใด น่าจะเพชรอุดรไปจั่งซั้นนะ ผมว่าพ่อรับจ้างสมัยเก่า
แถวบ้านเฮาก็สิมีเบิ่มมีหยังไปซั่นละ
แม่นครับ
มีเบิ่ม
สายเบิ่ม สายเพชรอุดร
มีหยังมาพาดอกสมัยแต่กี้โบราณ
ครับ
นะครับ ก็มีแต่ปังแปดริ้วมาอยู่แถวสกลนครแต่สมัยแต่กี้นะ
แต่ว่าลูกแรกตัวเถิกน่ะมันขายได้หลายบาทเด้ครับนี่ เพิ่นขายได้ 4-5 หมื่นพุ้นเด้
ลูกแรกวะน่ะ
ครับ
แต่สมัยควายบ่ทันอันนี้ติ
บางช่วงมันแล่น
ตัวผู้ติ
ช่วงมันแล่นนะ
ตัวผู้ติลูกมัน
ตัวผู้ครับ ตัวแรกอะ
อ๋อ
ตัวนี้สิว่าเป็นตัวเมียอยู่ติ
เอาเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ก่อน
79 ครับ
79,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เน้นชมตัวจริงเนาะ
ครับผม
มาเบิ่งเอาอยู่คอกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ว่ามีหลายตัวอยู่ นี่ มาก็สิคุ้มอยู่ดอกพี่น้อง
คือใส่กระดิ่งหลายแต่ลืมข้าวตัวนี้
<laughs>
ย่านพี่น้องบ่เห็นซะเนาะ
เด้อ เพิ่นเอิ้น อันนี้เพิ่นเอิ้นหมากกะโลง
กะโลงครับ เพราะว่ามันเป็นควาย อันนี้ควายเลี้ยงอยู่คอกเด้อ
ควายเลี้ยงอยู่คอก เพิ่นใส่หมากกะโลงพี่น้องเฮานะครับ
ใส่กะโลงโป้งเป้งทุกตัวน่ะ
อันนี้คือหมากคิกนี่ใส่สวยงาม
ใส่สวยงาม
อันนี้ใส่เป็นหมากกะโลงนี่ควายเลี้ยงอยู่คอกเพิ่นนะครับ งามเด้พี่น้องเฮานี่
ควายเลี้ยงอยู่นี่แต่ใดเด้ครับนี่
เนี่ยเบิ่งเอาพุ้นน่ะ
ผมซื้อมาแต่มันท้อง
2 เดือน
2 เดือน ช่วงควายแพงๆ อะครับ ช่วงควายแล่นๆ
ควายอยู่แถวบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ควายอยู่แถวบ้านผมล่ะตัวนี้
เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแม่มันก็ได้นี่
ไป
แม่มันก็มี
เฮาเข้าคอก ส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ 79,000 ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ แล้วก็ต่อรองได้พร้อม
ครับ
พุ่นพี่น้องเบิ่งท่าย่างเพิ่น เอาพี่น้องครับ บัดนี้มาเบิ่งพระเอกของรายการนะครับ ตัวสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องเฮา นี่นะครับ โอ้ มื้อนี้สิบ่นิ่งปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าควายแม่ใหญ่อยู่หั่นเป็นสัดเนาะ
ครับ มันขึ้นพอดี
มีควายเป็นสัดพอดีนะครับ มาเบิ่งหูเพิ่นเลย เบิ่งหู สังเกตเบิ่งหูควายผู้พี่น้องเฮานี่ เนี่ย คันหูซี่ๆ สั้นๆ จังซี่แสดงล่ะครับ นี่แสดงอาการละนี่ โอ้ ยืนดีพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ ตัวนี้รายละเอียดเป็นไงครับนี่
ตัวนี้ นี่แหละครับ ตัวได้รางวัลนะครับ ตำบลนะ ความสูง 140 บวกลบเซนหนึ่ง
139 บ่ขาดเนาะ
139 บ่ขาด
นี่นะครับ โอ้ 139 พี่น้องเฮา ถ่ายม่นมึงขึงเลยนะครับ ได้ที่ใดก็ประกวดนี่
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเลยทีนี่
ครับ ควายมันมาหลายตัวครับ
พี่น้องเฮา
ควายบาง 10 ตัวนี่แหละ
เอายืนเหี่ยวแล้วบัดนี้เฮา <laughs> เบิ่งนี่
เดี๋ยวผม มันเป็นลูกทองแท้นะครับเนี่ย
ลูกชายของทองแท้ อายุ
ควายได้ 13 เดือนกว่าครับ มันเกิดวันที่ 29 มกราครับ
เกิดวันที่ 29 มกราพี่น้องเฮา
ครับผมถ้า
นะครับ
29 เดือนนี้มันสิเป็น 14 เดือน
นี่พี่น้องครับ ถือว่า เบิ่ง ตัวนี้เกิดจากการผสมตัวเนาะ
นี่ครับ เขานี่ยังกลมๆ ริบเลย
นี่นะครับ ลูกชายทองแท้พี่น้องเฮา เกิดจากการผสมตัวนะครับของหมอบีทนะครับ
ผสมจริงครับ
ผสมผสมตัวเลย
โทรถาม โทรถามหมอก็ได้ครับ
นี่ครับ ประวัติชัดเจนเพราะว่าควายก็อยู่แถวๆ
ประวัติชัดเจน
บ้านเฮาเนาะ
เกิดจากแม่สูง 145 ครับ
แม่สูง 145 นะครับ
ครับผม
ตัวนี้
เบิ่งครับ ขานี่ ใหญ่กว่ารองเท้าบูทผมพุ้นละ
<laughs>
เอาอีหลีดิ
แต่ว่าตีนใหญ่เนาะ
ใหญ่บักคัก ใหญ่กว่าอีบูทผมเนี่ย
ตีนเฟิร์มดีนะครับ ประกวดได้ที่ 1 งานตำบล
ที่ 1 ครับ มีถ้วยรางวัล
มีถ้วยรางวัลให้พร้อม เดี๋ยวยังเบิ่งถ้วยเบิ่งควายก่อนเฮา ว่าหันไปบัดนี้ ขอเบิ่งท้ายบัดนี้
เบิ่งกะอ้วนไปหมดแล้ว มันควายอ้วนนะ เบิ่งกะอ้วนแล้ว
พุ้นน่ะพี่น้องเฮา
พุ้นแล้ว พี่เราเพียงผมสูง 160 กว่าครับ 66 67
นี่นะครับ เพิ่นประกันไว้ 139 เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ
เนี่ยเพียครับ เพียงพี่ผมมาละ
ใหญ่พี่น้องเฮา แข้งขาใหญ่นะครับ หึกตัวนี้ ท้ายมุ่นมึงขึงเลยนะครับ ประกวดได้ที่ 1 งานตำบล ลูกชายทองแท้
ครับผม
สิเข้า 14 เดือน
ครับผม
ตัวนี้จักบาทราคา
ราคาดิครับ
เอามาโชว์ เอามาขาย
ไม่ก็สิเท่าใดคือสิว่า
เอาตามเกรดมันละ ตามตนตามตัวมันละ
เอาราคาฮ้องนะครับเนาะ
ครับ
เอา 85 ไป
85 เนาะ
ครับผม
เป็นราคาเปิดราคาฮ้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ฮ้องไว้เลยครับ
85,000
แต่ว่าต่อได้อยู่ดอก บาทพี่น้องครับ ต่อได้ คุยกันได้ไป
ต่อได้คุยกันได้พี่น้องเฮา
เดี๋ยว
นี่นะครับ เกิดจากแม่ 145 ตอนนี้สิเข้า 14 เดือนพี่น้องเฮา แม่น เพิ่นสูง 140 บ่ล่ะไป
กว่าสิขึ้นโดนราคาเนี่ยมันอย่างเดียวมันเสียดายนะ
<laughs> เทิงเฮาเลี้ยงงัวพ่อพันธุ์อยู่แล้วเนาะ
ผมเลี้ยงงัวพ่อพันธุ์อยู่แล้วไหม เพิ่นเป็น เลี้ยงงัวเสื่องไหม
เออ เพิ่นเป็นงัว เพิ่นเลี้ยงงัวทับนะครับ เพิ่นก็สิเลี้ยงควายทับนำ ควายพ่อพันธุ์อยู่นี่เพิ่นก็มีนะครับ อยู่นี่ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เปิดดอกพี่น้องเฮา ตัวนี้เพิ่นก็คันแม่นนี่ก็สิมาซ้ำไว้คือกัน
มันซ้ำไว้ครับ มันควายน้อยๆ อยู่นี่ เขากลมๆ อยู่ แต่ว่าโคนเขาบักงี้นี่
สิบ่ หน้าตาคือพ่อครับพี่น้องเฮานี่
สิบ่จักนิ้วคือนี่ ประมาณ 4 นิ้วแหละมั้ง โคนเขากลมๆ อยู่เด้ครับเนี่ย ครับ เพราะมันเขาออกยาวซื่อ คือบักทองแท้นี่มันเขาใหญ่อยู่แล้ว
แม่นครับ แม่น
ประกวดเขาได้ที่ 1 เนาะ พอมันก็ได้ ครับ
ประกวด จำได้ว่าประกวดอยู่กาฬสินธุ์บ่
ครับ ตอนนั้น เขาใหญ่ที่สุดอ่ะ
เขาใหญ่ที่สุดในการประกวดนั่น
ในงานนั้น การประกวดควายนะครับ
นี่นะครับ
ควายพ่อพันธุ์ประมาณ 10 ตัว 20 ตัวนั้นได้ที่ 1 อ่ะ พ่อมันน่ะ
เอ้า เพิ่นก็ ตอนนั้นเพิ่นดึงใส่กันกับโก้เมืองเพชร โก้เมืองเพชรแพ้ แล้วก็ใส่กันกับพญาเขาดิน
ครับผม
ตอนนั้นอ้ายเห็นอยู่นะครับ ผู้กองเปียกเป็นผู้วัด
ครับ
ฮู้จักคักปานนั้น เพราะว่าเบิ่งอยู่งานประกวดนะครับพี่น้องเฮา
ครับ
นี่นะครับ ทองแท้
อันนี้มันก็บ่นิ่งครับ เพราะว่าควายแม่มันเป็นสัตว์
80,000
85,000
5,000 พี่น้องเฮา เป็นราคาเปิดราคาฮ้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คุยได้
มีถ้วยครับ
นี่นะครับ
ถ้วยก็สิให้ไปนำพุ้นละ บ่เอาไว้นี่
ไปเบิ่งกันนะ ถ้วยเป็นแบบไหน ใส่ป่นได้บ่
นี่ มาจูงมาลูกมานี่ มันจูงย่างจูงหยังก็ง่าย ให้เบิ่งนำครับ
โอ้ ถ่ายไหมพี่น้องเฮา สะพอเพิ่นได้ที่หนึ่งดอก ถ่ายมันงามพี่น้องครับ
ให้เบิ่งการจูงครับ
โอ้ ถ่ายดีเด้อพี่น้องเด้อ พุ่น พุ่นน่ะ นี่พี่น้องครับ
นี่ครับ รางวัลที่ 1 นี่
มา เดี๋ยวขอเบิ่งจังหน่อย
ถ้วยบักงี้หนึ่ง
นี่นะครับ อันนี้ใส่ต้มเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่แม่นใส่แต่ป่นเด้อ
ใส่ต้มไก่
อายุ 6 เดือน บ่เกิน 18 เดือนเนาะ
ครับ นี่
นี่นะครับ
ใบ
อันนี้ใบและใบประกาศนะครับ
ใบประกาศเพิ่น
โอ้ แน่นอน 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 เอาให้ไปนำเทิงถ้วยเทิงใบประกาศ
ให้ไปนำ แม่นครับ
ให้ไปนำเลยนะครับ
มันมี มีใบเกิดอีกครับ
มี อ๋อ มีเอกสารพร้อมเนาะ
เอกสารใบเกิดบักทองแท้เลยครับ
มีใบเกิดให้พร้อม เพราะว่าเพิ่นผสมจริงมากครับตัวนี้
พอมัน
มีลายเซ็นของหมอบีท
ครับ เอาไปไว้เด้อครับ ผู้ใดอยากได้สายเลือดเนี่ย
คือผู้ใดอยากได้เป็นเหลนนะครับ เป็นหลาน เป็นหลานของป๋าเงินอุทัยพี่น้องเฮา
คือบักทองแท้เพิ่นสิขายแล้วเด้อครับ
เอาแม่นขายเอาเด้อ
บ่ทันได้ขาย เพิ่นกำลัง
เพิ่นเจ้าราคากันติ
เพิ่นเจ้าราคากันแล้ว
เมื่อคืนคือยังเห็นลงว่าแม่นว่า 4 ลง 4 ล้าน ตัวใดบ่ทันรู้จักดอกว่า
พอมันนะครับ
แม่น
4 ล้านบ่ติ
เอาจักแล้วเห็นเพิ่นลงแม่ บ่แม่นทีมของเสี่ยตั้มลังกาฟาร์มบ่ จ้ะ กับเสี่ยเอกอินเตอร์บ่
บ่ฮู้เด้อ
มาวนกันอยู่หั่นน่ะ
อันนี้ควาย
เห็นเมื่อคืนน่ะว่า
ครับ ควาย 13 เดือนอยู่นี่ สูง 140 แล้ว
ที่รถ 40 น่ะ มัน 39 บวกแล้วนี่ควายน่ะ
แม่นครับ มันถือว่าใหญ่ครับผม 13 เดือนน่ะ
มาดีเนาะ เออ
13 เดือนแท้เลยครับนี่ บ่แม่น 13 เดือนมาตั๋วพี่น้อง เขายาวมันซื่อๆ ครับ
เออ มันก็ส่ำนี่ล่ะ หมู่เขาสายเขาทาง
คือ
อุทัยมันยังยาวกว่านี่ ตัวขาแขนมันตัว
คือให้ถามหมอก็ได้ครับ หมอที่เพิ่นผสมเนี่ย คือเพิ่นผสมจริงครับ ควายตัวเนี้ย
มีลายเซ็นของหมอบีท
แม่นครับ
ประวัติชัดเจน
แม่น ผมสิพาไปถามหมอบีทอยู่เฮือนก็ได้
นี่นะครับ <laughs> แม่นแล้วเนาะ
อยู่ใกล้ๆ กันหนึ่ง
เออ โอ้ ตัวนี้พันธุกรรมดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
พันธุกรรมมันดีนะครับ
แม่ก็อยู่บอระบือเด้พี่น้อง ควายตัวนี้ แม่ก็อยู่ใกล้ๆ เฮานี่เด้
มันบ่นิ่งอะ ไอ้เดี๋ยวผมเอาถ้วย
โอ้ ไว้ แนวมันเป็นแนวแม่ตัวแม่เป็นสัตว์เนาะ เอาไปโลด เอาไปโลด เอาเข้าคอกโลด ไป พอแล้ว
เอา บ่เบิ่งหนังจังหน่อยเด้
ฮะ
เบิ่งจังหน่อยนะฮะ เพื่อได้ขาย
เบิ่งไสเดี๋ยวนี้
นี่เด้ หนังคอนี่เด้
ติ
ให้เบิ่งแหน่เด้อนะครับนี่ หนังหลายเด้อครับ
แนวมันบ่หันมาเสียเนาะ
นี่นี่นี่
มันก็หนังหลายอยู่ล่ะลูก ควายใหญ่ปัดนี่
ผม
เบิ่งได้เพียง
ก็สิแบ่งออก
เขาคอตันจะลือพี่น้องเฮา
มันก็จังได๋แหละ มันก็อยากแบ่งไปละ หันได้กำไรเนาะ
ธรรมดา ถ้ามีพี่น้องเพิ่นอยากได้ไปคุ้มฝูงหรือว่าเป็นพ่อทัพรับจ้าง ตัวนี้เลยพี่น้องเฮา
มันดีโพด
ถ้าจริงๆ แล้วถ้าพี่น้องเข้าฟาร์มใหญ่นะครับ มันก็
มันหลักแสนขึ้นเนี่ย
มันก็เป็นหลายหลายบาทเนาะ แต่ว่านี่เฮาก็ซื้อนำเกษตรกร แล้วก็พันธุกรรมแม่เพิ่นก็ 145 นะครับ ก็อยู่บอระบือเฮานี่แหละพี่น้องเฮา
โอ้ แม่นอ่างบักนี้
นี่นะครับ
ครับแม่มันนะ
พุ่นน่ะ ถือว่าได้นะครับ ตัวนี้ถือว่าได้นะครับ ถือว่าได้เลยนะครับ หน้าคือพ่อคักเนาะ
คือปานแตนอ่อน
<laughs>
ส้มต้อนกับพ่อแม่นนี่
เออ
คือบักคักเลยครับนี่ หน้าสันคูลูนี่
หน้าสันคูลูนะครับ ครับ หน้าหมากจกถากเพิ่น
ดีบ่ดีก็เดี๋ยวเขาบ่ใหญ่ก็พออีกไปพุ่น เดี๋ยวเบิ่ง
เบิ่งพี่น้องเฮา ปากใหญ่ดังใหญ่นะครับ เบิ่งเอิกเพิ่น เบิ่งแข้งเบิ่งขา อุ้ย ขาใหญ่ แข้งใหญ่ดี
ครับ
มาเบิ่งพี่น้องเฮา ราคาบ่ถึงแสนนะครับ 85,000 บาท
ครับผม
นี่ ได้การเลยพี่น้องเฮา ท้ายนี่งามแท้ตัวนี้ ท้ายผมว่ามันท้ายเบิ่มนะครับ เบิ่งนี่
เบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง
มา
098
098
941
941
4824 ครับ
4824
ทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ
เฟซบุ๊กเป็นอาหยงฟาร์ม
อาหยงฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เฟซบุ๊ก มีพ่อรับจ้างงัวนะครับ พ่อพันธุ์ก็มี ควายก็มีพี่น้องเฮา แต่ว่าตัวนี้ทับบ่ทันเป็นพี่น้องครับ <laughs> กำลังซ้ำอยู่นะครับ ครับ มีสองตัว นี่แหละตัวหนึ่งเพิ่นมาแบ่ง เพิ่นว่าตัวนี้เพิ่นได้ถ้วยรางวัล ตัวของเพิ่นบ่ได้ถ้วยรางวัลนะครับ เพิ่นเลยสิแบ่งตัวถ้วยรางวัลออกไป <laughs> นี่พี่น้องเฮา มา พี่น้องมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดก็จั่งโทรมาสอบถาม พูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ครับ นะครับ สำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ